สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะ ก่อนจะไปฟังสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆกับพี่เกดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ
สาระวันนี้นะคะธกส.เตรียมพร้อมเปิด www นะคะเยียวยาเกษตรกร .com นะคะให้เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีธกส.นะคะลงทะเบียนแจ้งบัญชีธนาคารอื่นเพื่อรอรับเงินเยียวยาเดือนละ 5,000 บาท 3 เดือนด้วยนะคะจากกรณีที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะเตรียมพร้อมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทรวม 3 เดือนนะคะตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงกรกฎานะคะให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน 10 ล้านรายนะคะวงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาทนะคะเริ่มทยอยเงินโอนได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาเป็นต้นไปนะคะสำหรับขั้นตอนการจ่ายเงินดังกล่าวนะคะธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะและดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงนะคะ2กรณีดังนี้นะคะ1นะคะเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วนะคะสามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้โดยไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่นะคะ2เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.นะคะสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารใดก็ได้นะคะผ่านเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะคะทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัสนะคะเกษตรกรไม่จำเป็นต้องเดินทางไปสาขาของธนาคารนะคะไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.นะคะ สามารถใช้บัตร ATM ของธกส.ถอนเงินได้จากตู้ ATM ของทุกธนาคารเลยนะคะ และก็ใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันของธกส. Mobile นะคะถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้เลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะเกษตรกรที่จะขอรับเงินเยียวยาจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับการขอรับเงินเยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันด้วยนะคะ ก็เป็นข่าวสั้นๆนะคะให้เกษตรกรนะคะได้ ทราบกันนะคะก็ใครมีบัญชีก็ใช้บัญชีเดิมนะคะ ใครไม่มีนะคะก็สามารถแจ้งบัญชีของธนาคารที่เรามีอยู่ธนาคารใดก็ได้นะคะผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็พี่เกดนะคะแปะรูปรายละเอียด ตรงนี้นะคะไว้ที่ชุมชนของช่องแล้วนะคะก็ตามไปอ่านกันได้นะคะสำหรับใครที่ ไปลงทะเบียนมาแล้วนะคะหรือว่ามีข่าวคราวความคืบหน้ายังไงนะคะก็มาคอมเมนต์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับรู้กันได้ที่ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพี่เกดยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
กดติดตามนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆกับพี่เกดในคลิปถัดไปด้วยนะคะ